สวัสดีค่ะ วันอังคารพบกับคุณครูวาดนะคะ วันนี้คุณครูวาดจะมาพูดถึงเรื่องพระภิกษุนั่นเอง กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบเพลงอาชีพต่างๆนั่นเอง ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา
กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูก็มีภาพพระสงฆ์และภาพวัดนะคะ มาให้เด็กๆดู หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆเช่นเคยนะคะ เอ๊ะจะเป็นคำถามอะไรนั้น ไปกันเลยค่ะคำถามข้อที่1นะคะ เด็กๆเคยเห็นนะคะ พระสงฆ์หรือไม่คะเคยเห็นอยู่ที่ไหนคะเด็กๆอยู่ที่วัดใช่ไหมคะเด็กๆน่าจะเคยเห็นกันทุกคนนะคะคำถามข้อที่2นะคะ เด็กๆคิดว่านะคะ พระสงฆ์อาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ อยู่ที่วัดใช่ไหมคะ คำถามที่3นะคะ เด็กๆนะคะบอกได้หรือไม่ว่านะคะ พระสงฆ์มีหน้าที่อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีหน้าที่นะคะทำพิธีกรรมทางศาสนานะคะ เช่น งานศพ วันขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานเป็นต้นนะคะ คำถามข้อที่4นะคะ เด็กๆคิดว่านะคะ ถ้าไม่มีพระสงฆ์นะคะ จะเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะไม่ได้นะคะทำบุญหรือใส่บาตรเป็นต้นนั่นเอง คำถามสุดท้ายนะคะ คำถามข้อที่5 เด็กๆนะคะคิดว่านะคะ เด็กๆควรปฏิบัตินะคะ ตัวอย่างไรต่อพระสงฆ์นั่นเอง ใช่แล้วค่ะเด็กๆเราต้องมีสำนวน กาย วาจา ใจนะคะ จิตใจให้สงบนั่นเอง พระภิกษุคือบุคคลที่สำคัญในชุมชนที่ทำหน้าที่นะคะ ประกอบพิธีกรรม งานศพ นะคะ งานแต่งงาน เป็นที่พึ่งทางจิตใจนะคะ ให้กับคนในชุมชนนะคะ พระภิกษุ อาศัยอยู่ที่วัดนะคะ ในตอนเช้า จะออกนะคะบิณฑบาต นุ่งห่มนะคะด้วยจีวรสีเหลืองนะคะ โกนผม โกนคิ้ว ซึ่งเป็นนะคะผู้ที่ สืบทอดและดำรงไว้นะคะ ซึ่งศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ติดปะนะคะภาพจีวรนะคะ พระภิกษุตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับคุณครูว่าได้ใหม่นะคะ ในกิจกรรมต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย